คลิปนี้เราจะมาดูการลงทะเบียนนักเรียนในระบบคลังทฤษฎีความรู้ ก่อนที่คุณครูจะสร้างแบบทดสอบหรือว่าชุดข้อสอบ เรามาเริ่มต้นที่คลิกที่บทเรียน แล้วก็ไปคลิกที่เมนูลงทะเบียนนักเรียน หลังจากนั้นคุณครูเลือกกลุ่มวิชาที่ตนเองสอน แล้วก็เลือก กลุ่มผู้ใช้ว่าเป็นนักเรียนระดับชั้นใด ยกตัวอย่างเช่น ม สี่ มีวิชาอะไรบ้าง ถ้าไม่มีวิชาให้ติดต่อเพิ่มรายวิชาได้นะครับ ว่าคุณครูมีรายวิชาที่ไม่ตรงกับในนี้เลยนะ อยากจะเปิดเพิ่ม เราก็ไปคลิกที่รายวิชาที่ต้องการลงทะเบียนนักเรียน ถ้าไม่คลิกลงทะเบียนนักเรียน นักเรียนจะไม่เห็นชุดข้อสอบที่เราสร้างขึ้น หลังจากที่คลิกเลือกวิชามาแล้ว เราจะเห็นว่าไม่มีรายการ แสดงว่าในรายวิชานี้ยังไม่มีนักเรียนที่ลงทะเบียนไว้เลย เราต้องคลิกลงทะเบียนเพิ่ม เมื่อคลิกแล้วเราไปเลือกว่าเราจะเพิ่มนักเรียนห้องใด สมมุติว่าเพิ่มนักเรียนห้อง สี่ทับหนึ่ง เราก็เลือกทั้งห้องแล้วก็กดลงทะเบียน กดยืนยันการลงทะเบียน เมื่อลงทะเบียนครบแล้วทุกห้องให้คุณครูกดกลับ กลับมาแล้วเราจะมาดูที่หน้านักเรียนที่ลงทะเบียนแล้ววิชานี้ มันก็จะมีรายชื่อนักเรียนที่เราลงทะเบียนไว้แล้ว หลังจากที่เราลงทะเบียนแล้ว เดี๋ยวนักเรียนก็จะเห็นชุดข้อสอบหรือข้อสอบที่เราสร้างขึ้น นะก็คือมันจะเห็นเฉพาะคนที่เราลงทะเบียน ส่วนนักเรียนที่เราไม่ได้ลงทะเบียนไว้ก็จะไม่เห็นชุดข้อสอบนั้นๆ ในรายวิชานั้นๆ เช่นกัน